คุณผู้ชมคะเกิดอะไรขึ้นกับซ้อของเรา เช้านี้บังเอิญแอด ไปหาข่าวข้อมูลตามปกติของแอดละค่ะเพื่อที่จะนำมาพูดคุยกับเหล่าบรรดา FC ของศิลปินหลายๆศิลปินนะคะแล้ววันนี้แอดเลย เอะใจนิดนึงก็เลยหยิบยกข่าวของซ้อแอนอรดีว่าเอ๊ะ เป็นอะไร โพสต์ทำนองเหมือนน้อยอกน้อยใจ หรือไม่เข้าใจอะไรกับบอสของเราหรือเปล่า อันนี้จะเป็นถ้าสมมติว่าสองคนเขาไม่เข้าใจกัน มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคู่เพราะบางเวทีเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ อาจจะมีอารมณ์น้อยอารมณ์อะไรก็ว่ากันไปและส่วนหนึ่ง อาจจะเป็น มาจากบุคคลที่3หรือเปล่าเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะคะ คุณผู้ชมคะฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดติดตามกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและช่องเจาะข่าวสยามอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมคะเข้าประเด็นเลยละกันค่ะวันนี้ เห็นโพสต์ของซ้อของเราก็รู้สึกแอบเป็นห่วงนิดนึงเนาะ โพสต์ประมาณว่าถ้าหนูไม่จริงใจและหนูไม่มั่นคงกับชีวิตมากๆหนูคงยอมเลือกที่จะแต่งงานขนาดนี้นะคะเพราะชีวิต มันก็คือชีวิตอะค่ะ หนูมีเวลาโสด แค่ไม่ถึงกี่วันด้วยซ้ำ หนูก็เลือกที่จะมีชีวิตคู่ เพราะหนูรักเขา แต่ถ้าเขาจะไม่เชื่อใจในตัวหนู หนูก็สุดยากจะอธิบายค่ะ หนูรักสามีหนูคนเดียว นั่นน่ะสิคุณผู้ชม เอายังไงดีเนาะกับโพสต์นี้ แฟนคลับใครที่รักแอนอรดีมาร่วมแสดงความคิดเห็นไปพร้อมๆกับแอดแล้วก็คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนอรดีฝ่าฟันอุปสรรคในครั้งนี้ไปได้นะคะ ชีวิตคู่อย่างที่ว่า บางครั้ง เรามองแค่บางมุมเราก็มองว่าเขามีความสุขแต่อีกมุมหนึ่งมันก็จะมีมุมขัดแย้ง มันจะเป็นทุกๆคู่ไม่ใช่แค่แอนกับบอยที่เป็นข่าวหรือแม้กระทั่งคนที่มีชื่อเสียง แม้กระทั่งคนทั่วไป ทะเลาะกันวันเว้นวัน เพราะเรื่องบางๆที่มันไม่เข้าใจกัน ส่วนหนึ่งเราก็เข้าใจในตัวของแอนแล้วก็บอยแล้วก็ให้เกียรตินะคะกับความคิด บางมุมบางตอนทำงานเหนื่อยๆคุณผู้ชม มันเป็นอะไรที่มันคิดไปเรื่อยเปื่อยจริงๆ แอดพูดในมุมมองของแอดแล้วเอามาแชร์ประสบการณ์นะคะ และแอดก็เชื่อได้ว่าถ้าหากคู่นี้จะนอยกัน หรือจะไม่เข้าอกเข้าใจกัน มันก็มีส่วนมันก็มีบ้าง เพราะ 30 วันอย่างที่แอดได้พูดไปตั้งแต่คลิปก่อนหน้านั้น 30 วันของแอนอรดีปาไปละงาน 39 งาน เพราะฉะนั้นวันหนึ่งแทบไม่ได้เจอกันเนาะ แล้วบอยศิริชัย 30 วันก็เช่นกันวันพักก็แทบไม่มีน้อยมาก ในระยะ 30 วันเขาอาจจะมีคู่หรือถ่ายรายการด้วยกัน นั่นก็จะเป็นมุมมองที่เราจะเห็น และบางงานซ้อก็ได้ไปโผล่บนเวทีใจเกินร้อย นี่แหละส่วนหนึ่งเราเห็นอกเห็นใจกันทั้งสองฝ่ายนะคุณผู้ชม แล้วคอมเมนต์ต่างๆ อย่างคอมเมนต์แรก ก็ให้กำลังใจแหละ ให้กำลังใจกับชีวิตคู่ทั้งบอยแล้วก็แอนเลยค่ะว่าอย่าไปสนใจเลย คนในครอบครัวเราเท่านั้นที่จะรู้ดีที่สุด คอมเมนต์ถัดมา ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ปรับความเข้าใจกันได้ เป็นคนดีทั้งคู่ ศีลเสมอกันอยู่แล้ว และคอมเมนต์สุดท้ายที่แอดได้หยิบมานะคะ เราเชื่อใจตัวน้องแอนแล้วก็น้องบอย และก็เชื่อว่าน้องบอยก็รักน้องแอนมากๆเช่นกัน อันนี้เป็น1ใน3คอมเมนต์ ที่แอดได้หยิบยกมา คือแต่ละคอมเมนต์มันก็จะมีแต่ว่าห่วงใยอยากให้มีอะไรค่อยๆคุยค่อยๆปรับเข้าหากัน แล้วมันถัดมาเรื่อยๆคุณผู้ชม มันก็เป็นที่ น่าอยากติดตามแล้วก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับบอยกับแอนหรือเปล่า อันนี้แอดจะพูด แอดจะคิดบวกไว้ก่อนเนาะ แล้วบอยเขาก็โพสต์มาในลักษณะแบบว่า ไม่มีใครรู้เรื่องราวทั้งหมดในชีวิตเราได้มากไปกว่าตัวเรา ดีไม่ดีไหวหรือไม่ไหว คนที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดคือตัวเราเอง ถัดมาในสตอรี่ค่ะ ชีวิตคู่คือแล้วก็เป็นรูปหัวใจสีขาว การประคับประคองกัน เป็นลมใต้ปีกของกันและกัน และแข่งกันยอมแพ้ คนรักคือการลดอีโก้ของตัวเอง แต่ไม่ใช่ศัตรู จงทนุถนอมกันทั้งกายวาจาและใจ อาวุธของความรักก็คืออ้อมกอด ไม่ใช่อื่นใด คิดจะเอาชนะคนรักสักวัน เราจะแพ้ ความรักแปลเปลี่ยนได้ทุกวัน บางวันรักน้อย บางวันรักมาก แต่ถ้าความตั้งใจที่จะอยู่ด้วยกันในวันแรกยังคงอยู่ ชีวิต ในเรื่องของชีวิตคู่จะอยู่รอด รักนิรันดร์ รักไม่มีหรอกรักกันทุกวัน มันจะเป็นนิรันดร์โดยไม่รู้ตัว แล้วก็เป็นรูปหัวใจสีขาว นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมคะ ในการวิเคราะห์สไตล์ของเจาะข่าวสยาม แอดบอกได้เลยว่า ศีลเสมอกันคำว่าศีลเสมอกันอย่างแอนแล้วก็บอยเราพูดเรื่องแอนแล้วก็บอยเราก็เจาะไปที่สองคนนี้เลยว่า ถ้าคนสองคนนี้เข้าใจอะคำว่าหน้างานและก็เวลาคนที่3ที่4จะไม่สามารถมาแบบยุแยงตะแคงรั่วอะไรได้เลย ทุกอย่างล้วนแล้วอยู่ที่บอยแล้วก็แอนเท่านั้นว่าคุณไหวหรือไม่ไหวคุณจะไปต่อหรือคุณจะหยุดไว้แค่นี้อ่ะอันนี้มันเป็นแค่หนึ่งความคาดการณ์กับโค้ชสองคนนี้สองฝั่งนี้ซึ่งมันเชื่อมโยงกัน แอดเชื่อได้ว่ามันอาจจะเป็นอารมณ์นอยที่มาจากความเหนื่อยล้าจากการทำงานและการพักผ่อนน้อยถามว่า24ชั่วโมงสองท่านนี้นอน เพียงกี่ชั่วโมงอ่ะตีไปแค่นี้พอ เอาละค่ะสำหรับเราบรรดา FC ที่กำลังสงสัยแล้วก็จะอะไรก็แล้วแต่ เราให้ได้เพียงกำลังใจและส่งกำลังแรงใจไปให้ทั้งน้องแอนแล้วก็น้องบอยเพื่อให้สองคนเขาจูนเข้าหากัน ปัญหาเล็กๆมันจะขจัดออกไปได้ด้วยคนสองคนมาคุยกันแล้วก็ใครที่ ยุแยงตะแคงรั่วตั้งแต่แรกว่าเลิกกันไปเลยไม่อยากให้คบกันหรอกยังไงก็ไม่สมกันอ่ะ ให้ตัดคนเหล่านั้นออกแล้วชีวิตคู่จะมีความสุขที่สุดถ้าเราเอาพลังลบเข้ามาในชีวิตได้ด้วยแอดคิดว่าบอยและแอนก็ต้องมานั่งคุยกันแหละว่าสรุปแล้วเราแต่งกันเพราะแรงส่วนไหนหนึ่งแรงยุหรือว่าแรงความรัก แรงความรักหรือพลังความรักที่สองคนนี้เขาตกลงที่จะแต่งงานกันเอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับตัวแอดเองและช่องเจาะข่าวสยามขอเป็นกำลังใจให้ทั้งแอนอรดีแล้วก็บอสบอยของเราให้ฝ่าฟันกับ อุปสรรคในเรื่องของพลังความคิดพลังลบนี้ออกไปให้ได้ สำหรับคลิปนี้แอดขอจบเรื่องราวไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า